ทำความรู้จักคุณ มากขึ้น สาวๆดู VTR ครับและดับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจองคิวนะครับ เจเค ก็ได้นะครับ ผมอายุ 25 นะครับ ผมเป็นฟรีแลนเซอร์แล้วก็เป็น influencer content creator assistant นะครับ ผมอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ 20 ปีนะครับ <laughs> ผมคิดว่าผมใส่ดีนะ <laughs> ผมคิดว่าผมใส่เป็นตลกตลกนะครับ ผมชอบ smile ยิ้มมากก็ผมชอบjoke around นะครับ I'm naive sometimes, but like people might take this advantage. เวลาว่างก็ไปคาเฟ่บ่อยนะครับ ประมาณ อาทิตย์ก็ 3-4 ครั้งไปนั่งเฉยๆดู scene, like watch people passing by, just spending my time alone, enjoying my company. At least like 30 minutes to 45. ผมอยาก enjoy that moment. When I'm enjoying that moment, I think about some other memories, the past memories. Oh, as you know, with family, since all my family is all apart, we all live in different <laughs> country. So I think about my parents a lot. Oh yeah, I'm very <laughs> shy. Yeah, at first it's very, very hard for me to break the ice, but after that, yeah, I'll be fine. ผู้หญิง30คนเหรอครับ ไม่ไหวนะครับเขินมาก
On the stage, we have like 30 women on the stage. 30 girls on stage.
Just looking.
Yeah, looking at you, like only looking at you.
<laughs> สุดยอด <laughs> ถึงผู้หญิง30คนนะครับ ผมใหญ่นะครับ หัวใจใหญ่นะครับ อย่าปิดไฟนะครับ รักทุกคนนะครับ
เอ็นดูนาง
โอ้โห
เอ็นดูนาง
ดับไป 21 คน เหลือ 9 คน โอเค สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ อ่ะ เล่าก่อนก็คือเขาเป็นผู้จัดการให้กับอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นยูทูบเบอร์
อยู่เมืองไทยมา20 ปี
เอางี้แม่เราพยายามพูดไทยกับเขาหน่อยดีกว่า เพราะเดี๋ยวสาวๆก็ตกใจ
ชอบผู้หญิงไทยไหม
ชอบนะครับ
ทำไม
คิดว่า ผู้หญิงไทยสวยมาก
เดี๋ยวนะ
อะไรก็
เขาไม่ได้หมายถึงมึง
กูเป็นผู้หญิงไทยอ่ะ
โอเค
ก็เลยเอาด้วยเนี่ยโอเค
ครับผม
เรื่อง
สวยอย่างเดียวเหรอ
อ๋อ ใจดีใจดีด้วยนะครับ
ใจดีด้วย
เกิดอะไรขึ้นสาวโสด 21 คนดับไฟอ่ะ คุณทำไมดับไฟอ่ะ
I'm sorry, I don't like about cafe because I have to like watch Netflix at my room. That's only that. And so sorry.
อ๋อไม่อยากนั่ งกาแฟอยู่บ้านดู Netflix ดีกว่า
ใช่ ไม่ชอบคาเฟ่พี่หนูเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเวรแล้วลูกค้ากูล่ะ พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษลูกค้าครับน้องมันลืมคิดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเทคให้ใหม่ให้ครับโอเค
เดี๋ยว ขอโทษคุณโทรหาทำไม
โทรหาลูกค้า
นั่งอยู่ตรงนี้
กูโทรหาลูกค้าเลย
ลูกค้านั่งตรงนี้เลย
ไม่คือหนูไม่ชอบกินกาแฟเพราะว่ากินแล้วใจสั่นแต่ว่าอันเนี้ย
โอ้ไม่ดีขึ้นเลยโอเค
ไม่แต่ว่ากินอันเนี้ยหนูกินตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วคือใจไม่สั่นนะ แต่ว่าผู้ชายทำให้สั่นกว่า
โอเคเดี๋ยวนะโอ้โหพิมพ์ทำไมคุณดับไฟอ่ะ
ค่ะเมื่อในวิทยาค่ะเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเหมือนลักษณะการพูดสไตล์การพูดของเขาอ่ะจะแบบดูเหมือนเขินๆซึ่งโดยลักษณะส่วนตัวพิมอะจะชอบผู้ชายขี้เล่นมัน
ชอบแบบฉาฉาน
แบบ
มั่นใจตัวเอง
มันต้องมากกว่านี้ค่ะเขาดูแบบเขินเขินอายๆยังไงไม่รู้
โบ๊ะบะ อ๋อตะมุตะมิไปหน่อย
ก็เลยเลือกที่จะ ปิดไฟดีกว่า
แต่จุ๊บจิ๊บยังเปิดไฟอยู่นะครับผม
ชอบผู้ชายเนียบๆค่ะ ปกติชอบผู้ชายเนียบอยู่แล้ว ใช่ แล้วเขาก็ดูแบบบุคลิกดี ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยใจสั่น ไม่แน่ใจค่ะว่าเป็นเพราะกาแฟหรือว่าเป็นเพราะแกวะ
อย่างเงี้ยใช้ได้
ขอโทษค่ะคุณพ่อ
อ้าวหมูหวาน
สวัสดีค่ะ
หมูหวานดับไปเลยสวัสดีทำไมเจอกันตั้งแต่ทั้งวันแล้ว
สวัสดีคุณ KY
อะไรนะ
อะไรนะ
JK
JK KY นี่มันจิตใต้สำนึกเธอนะ
ไม่ใช่ KY บ้าใครจะไปชื่อ KY
Sorry ค่ะ
หมูหวานเธอคิดอะไรอยู่
ก็คิดไม่ดีนะคะ
คิดไม่ดี
ก็จริงๆแล้วติดในเรื่องของความสูงตอนแรกแต่อยากดูวิทยาต่อนะคะ
อ๋อโอเค
ก็แค่นี้เอง
โอเคแต่กล้วยเปิดไฟนะ
ใช่ค่ะเขาแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเนียบแล้วก็น่ารักสไตล์มินิมอล
มินิมอล
เห็นหน้าเขาแล้วแบบนึกถึงหน้าพ่อ
ฮะ
หมายถึงพ่อของลูกในอนาคตเรานะคะ
ย้ำอีกทีนะว่าเขาชื่อ JK เลิฟกูรูฮะ
จ้ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสาวๆเนี่ยผมเดาว่าเห็นเป็นต่างชาติแล้วมีกำแพงภาษา
อาจจะเป็นไปได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขาอายุ 25 นะแล้วก็
ครับ
การสื่อสารอาจจะถือว่าเป็นกำแพงอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าของมันมาพร้อมไงหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำสังฆทานก่อนมาในวันนี้
ครับ
ดวงชะตาอาจจะหลุดลุ่ยออกไป เราไม่รู้ของดีมันตกอยู่ในมืออยู่แล้วทำไมไม่เก็บเอาไว้ลองสักวัน เฮ้ยมันไม่มีอะไรผิดเลย
อ๋อลองสักวันเดียวเองเหรอ
ลองสักวันแล้วคุณจะติดใจ
อ๋อ
คือมันเหมือนกับกาแฟนะครับเดี๋ยวกูเข้ากาแฟด้วยเลยเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะคะสาวๆอีก9คนอย่าเพิ่งดับไฟครับไปดู
ชมเลยค่ะ